สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของการที่ MacBook Pro นะครับที่ใช้พอร์ต Type C เนี่ย มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ จะมีวิธีการตรวจเช็ค ตรวจสอบเบื้องต้นอย่างไรนะครับ รวมถึงการ Verify ว่ามันเป็นที่ฮาร์ดแวร์ตัวอะแดปเตอร์หรือเป็นที่ตัวเครื่องนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ก็จะมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้กับสายชาร์จที่เป็น Type C ที่มันถอดได้แบบนี้นะครับสำหรับรุ่นปี สองพันสิบหก ขึ้นไปนะครับ เป็น MacBook Pro MacBook Air พวกนี้ ก็จะมี สอง ส่วน อย่างแรกเลยเมื่อชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ดูสถานะที่บน status ด้านบนของ menu bar แล้วเนี่ย มันไม่ชาร์จเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีไฟสถานะบอกนะครับ ที่ตัวชาร์จ มันก็เลยไม่รู้ว่าชาร์จได้หรือไม่ได้ ต้องไปดูที่สถานะแบตตรง menu bar ด้านบนอย่างเดียวนะครับ ถ้าพบว่าตัว มันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือชัก อะแดปเตอร์ออกจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต้าเสียบหรือปลั๊กพ่วงต่างๆนะครับ ชักออกมาเลย สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือดึงออกมาจากทั้ง MacBook แล้วก็ทั้งเต้าเสียบนะครับ เพื่อให้อะแดปเตอร์ตัวนี้มันไม่มีไฟเลี้ยงอยู่ในวงจรเลยนะครับ ก็คืออาจจะเกิดจากอันนี้วงจรผิดพลาดมันตัดการจ่ายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเกิดสัญญาณรบกวนของตัวสาย Type C ก็ตามนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ไฟก่อนรีเซ็ตนะครับ สามสิบ วิ หลังจากนั้นก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ แล้วลองชาร์จดูนะครับ ถ้าเสียบกลับเข้าไปแล้วยังชาร์จไม่ได้อ่า step ต่อไป เอาง่ายๆก่อนครับ ดึงสาย Type C นี้ออกมา แล้วก็ไปยืมของเพื่อนนะครับ มาลองเสียบ กับอะแดปเตอร์ของเราดูนะครับ ว่าเป็นที่สายเสียหรือว่าอะแดปเตอร์เสียนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ก็คือว่าตรงบริเวณขั้วของสายชาร์จ Type C เนี่ย ถ้ามีเริ่มมีสีแบบ เริ่มไหม้นะครับ เหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นน่ะน่าจะมีปัญหานะครับ เจอหลายเส้นแล้วก็คือ สายมันมีปัญหาเลยทำให้ชาร์จไม่เข้านะครับ ถ้ายืมสายชาร์จของเพื่อนมาแล้วเสียบกับอะแดปเตอร์เราแล้ว และยังชาร์จไม่ได้อยู่นะครับ จากนั้นก็ค่อยเอาอะแดปเตอร์ เปลี่ยนอันใหม่นะครับ เอาอะแดปเตอร์ของเพื่อนมารวมถึง เอาสายของเพื่อนด้วย แล้วเสียบดูว่าชาร์จเข้าไหมนะครับ ถ้าเอาของเพื่อนทั้งสองอย่างเสียบแล้วมันใช้ได้นะครับ ก็สรุปว่า ก็ตัวอะแดปเตอร์เราเสียแน่ๆนะครับ ทีนี้ถ้าเอาของเพื่อนมาเสียบแล้วมันยังไม่ได้อีกนะครับ ก็สรุปได้เลยว่า ตัว Mac ของเราเนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปนะครับ ให้ลองนะครับพับจอมานะครับ คือ sleep หรือ shutdown ไปเลยก็ได้นะครับ สามสิบ วิเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยเปิดกลับมาใหม่ แล้วจากนั้นก็ลองชาร์จแบตดูด้วยอะแดปเตอร์ของเรานะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็ให้ลอง Reset SMC ดูนะครับ SMC ของตัว MacBook Pro มันจะมีของ ชิป Intel ที่ไม่มีตัว ที สอง คือทัชไอ ไอตัว Finger Scan นะครับเขาเรียกอะไรนะ อ่ะนั่นแหละครับ อ่าถ้ามีชุด ที สอง เนี่ยมันก็จะรีเซ็ตอีกแบบหนึ่งสำหรับ SMC นะครับลองเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้แล้วกันว่า Reset SMC ของ MacBook Pro ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปเนี่ยทำยังไงนะครับ ถ้ารีเซ็ตแล้วยังชาร์จไม่ได้นะครับก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็ลองให้ ช่างตรวจเช็คดูนะครับว่ามันเป็นที่วงจรไหนกันบ้างนะครับแล้วถ้าใครนะครับเป็นรุ่นที่เป็น Touch Bar รุ่นที่มี Thunderbolt ไอ้ Type C เนี่ยสี่พอร์ตนะครับก็ลองเปลี่ยนพอร์ต ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาดูก่อนนะครับเพราะสองฝั่งเนี่ยตัว ตัวพอร์ตมันแยกกันนะครับผมก็ลองใช้ สองฝั่ง test ดูก่อนว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะฝั่งซ้ายชาร์จไม่ได้เพราะเราชาร์จบ่อยเกินไปมันก็เกิดการหลวมการ crack อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเปลี่ยนมาชาร์จที่ฝั่งขวาได้นะครับ ก็เบื้องต้นในการ test เบื้องต้นนะครับว่าถ้าชาร์จแบตไม่เข้าแล้วเนี่ยมันจะ verify ได้ไงบ้างนะครับก่อนที่จะถึงมือช่างนะครับผมถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือ inbox มาก็ได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ iOverserve หรือสยาม Macintosh นะครับมีสอง Fanpage นะครับแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับจะต้องการให้ใช้บริการนะครับก็ร้านสองสาขาเหมือนเดิมนะครับ สาขาแรกอยู่หลังฟอร์จูนรัชดาแล้วก็สาขาที่สองอยู่แถวราชพฤกษ์นะครับบางกรวย สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ